สวัสดีครับ ผมสรพจน์ พึ่งประดิษฐ์นะครับ เป็นตัวแทนของผู้เข้าอบรมรุ่นที่ 5 มีความรู้สึก ดีมากครับที่ได้มาเป็นส่วนร่วมต้องบอกว่าหลักสูตรเนื้อหาแน่นมาก เป็นหลักสูตรที่ให้ความรู้ในมุมที่กว้างเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ ก็ ให้พวกเรามีโอกาสได้สอบถามในจุดที่เรามีความสงสัยต้องบอกว่ารู้สึกยินดีมากครับ วันนี้จะมาส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กับรุ่นถัดไป
ครับสวัสดีครับ ผมสรวิทย์พลัตนมงคลนะครับ ชื่อเล่นชื่อแม็กครับ ขอเป็นตัวแทนคนที่สองนะครับ ที่ได้มาพูดถึงให้ feedback ในรุ่นที่ 5 นะครับ ผมเพิ่งเรียนจบนะครับ ก็ยังไม่มีประสบการณ์หรือว่าความรู้มากนักสำหรับธุรกิจโรงแรมขนาดเล็กนะครับ ได้มาเรียนทั้งหมด 2 วันนะครับ ก็ได้ความรู้ค่อนข้างเยอะครับส่วนตัวผมอะครับจะเน้นเรื่องทางด้านกฎหมายครับที่ อ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ได้คุณเอลิสาเนี่ยครับ ขยายความให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็ในระหว่างเรียนนะครับ พวกเนื้อหาเนี่ยครับเยอะมาก แล้วระหว่างเรียนไปด้วยเนี่ยผมก็ได้คิดพวกไอเดียต่างๆขึ้นมาเรื่อยๆจากที่อยู่บ้านเฉยๆรู้สึกว่ามันตื้อๆอะแต่พอมานั่งฟังประสบการณ์ของเพื่อนๆแล้วก็ของคุณครูอะครับ ก็เริ่มมีไอเดียมากขึ้นเรื่อยๆครับ ถ้าอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับโรงแรมรีสอร์ทขนาดเล็กนะครับ ก็ยินดีครับเชิญได้เลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ